หนูอยากรู้ไงว่ามันเป็นที่หนูไหมหรือว่าคนที่เขาตายไปเขายังไม่ไปไหนหนูอยากรู้อะจ้ะเพราะว่ารูปร่าง ที่ดินของหนูมันเป็นหนึ่งงานยาวมันไม่ใช่หนึ่งงานสี่เหลี่ยมอะจ้ะที่ลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆก็โลงศพ คนแรกน้องชาย ป่วยตายเขาว่าปอดติดเชื้อ คนที่สอง ก็มายายล้มตายในบ้านพอแต่ยายตายเสร็จแล้วก็มาน้าหนูนั่นเขาดวลท้ากินเหล้าก็ตายพอแต่น้าเสร็จก็มาแม่ แม่หนูก็ เส้นเลือดในสมองแตก ก็มาน้องคนเล็กอีก เกือบอายุจะ15แล้วก็ตายหมอบอกว่าเป็นมะเร็งในเกล็ดเลือด พออีกไม่เท่าไหร่ก็มาพ่อตาย นั่นก็ปอดติดเชื้อ มีแต่ตายตายตายอะจ้ะ
ขออนุญาตนะ
เข้ามาเลยจ้า
เป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆจ้ะ
เรื่อยๆ หลังจากวันนั้นก็มาจากเฮลเรนเจอร์
จ้า
ใช่ไหมครับ
จ้า พาให้ลูกสาวหนูกลัวไปหมดเลย
อะไรนะ
ลูกสาวหนูกลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้น้องคงมันกลัว
หลังจากกลับมาจากรายการวันนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่พอเมื่อวานพอได้รู้ว่าหมอปลาจะมาวันนี้ก็กลัวใหญ่ อยากให้พี่หมอปลามาดูว่าที่หนูมันมีอาถรรพ์จริงไหมเพราะว่าบ้านหนูตายเขาตายติดๆกันเกินก็มันเหมือนกับว่าตายหัวปีท้ายปีบางทีเราจะมีเก็บปะตายอีกอะมีแต่ตายตายตายอะจ้ะตายไปทั้งหมด6 คนแล้วค่ะ หนูอยากรู้ไงว่ามันเป็นที่หนูไหมหรือว่าคนที่เขาตายไปเขายังไม่ไปไหนหนูอยากรู้อะจ้ะเพราะว่ารูปร่าง ที่ดินของหนูมันเป็นหนึ่งงานยาวมันไม่ใช่หนึ่งงานสี่เหลี่ยมอะจ้ะที่ลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆก็โลงศพ คนแรกน้องชาย ป่วยตายเขาว่าปอดติดเชื้อ คนที่สอง ก็มายายล้มตายในบ้านพอแต่ยายตายเสร็จแล้วก็มาน้าหนูนั่นเขาดวลท้ากินเหล้าก็ตายพอแต่น้าเสร็จก็มาแม่ แม่หนูก็ เส้นเลือดในสมองแตก ก็มาน้องคนเล็กอีก เกือบอายุจะ15แล้วก็ตายหมอบอกว่าเป็นมะเร็งในเกล็ดเลือด พออีกไม่เท่าไหร่ก็มาพ่อตาย นั่นก็ปอดติดเชื้อ มีแต่ตายตายตายอะจ้ะเลยอยากรู้
ยินข่าวแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เมนมันยังก็ไม่เก็บ เด็กมันตายเอามาฝังน่ะนะสมัยโบราณน่ะนะ
ไอ้คนที่ว่าเขาเคยเป็นหมอเขาบอกว่าน้องปูมอ่ะ มันมีสองร่าง มันเหมือนกับว่ามีพี่น้องฝาแฝดคนละชาติคนละภพคนละชาติอะไรแบบเนี้ยอีกคนได้เกิดอีกคนไม่ได้เกิดเงี้ย
กันดา เป็นอะไรเป็นอะไรจ๊ะ โอ้
เหมือนมันรู้สึกตัวมันแบบยังไงอะพี่เขาเป็นพี่น้องสาวแฝดอะพี่เขาตายมานานหลายปีแล้วอะพี่ ตอนที่หนูเป็นเด็กๆพอพี่สาวบอกว่าจะให้น้องตายอะหนูก็เลยถามว่าหนูขออยู่กับแม่ก่อนได้ไหม
อ๋อมีคนมาบอกว่าให้เราเนี่ยจะพาเราไปตาย
ใช่
เราเลยต่อรองกับผีมันว่าเราขอดูแลแม่ก่อนถูกไหม
ใช่มันเจ็บหน้าอกอะ
ตอนนั้นหนูเคยโดนของเขาบวชเป็นพระแล้วพอนั้นเขาก็สึกออกมาแล้วเขาชอบหนูแต่หนูว่าไม่ชอบเขาพอนั่นเขาทำของใส่หนูความรู้สึกหนูพอแต่ถึงเที่ยงคืนปั๊บมันจะปวดหัวได้ยินเสียงดังๆปั๊บมันก็ปวดหัวเอาจะร้องไห้ ถ้าว่าเห็นในสำรับกับข้าวกำลังนั่งกินข้าวกันเห็นหน้าคนที่ทำเราอะ โผล่ในสำรับกับข้าวเลยพอนั่นเขารู้ว่าหนูมีผัวเขาก็จะทำให้หนูตายเลย